โอ้โห ว้าว สดสดเอามาแหวกเองเลย
ใหญ่กว่ามือพ่อเอ็มอ่ะ
อันนี้เนื้อหัก
ใหญ่กว่ามือเอ็มอีกอ่ะ โอ้ใหญ่กว่าหน้า
มาที่นี่นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเสิร์ฟไม่ทันปอกไม่ทันนะครับเขาปอกไว้แล้วแล้วก็อยากได้เที่ยวกับหน้าสิ
เละไหม ว้าว
โหนี่มันภูใหญ่มากเลยนะข้าวเหนียวทุเรียนนี่เป็นภูเลยนะครับสวยเลยแล้วก็ลาซานญ่าทุเรียนนะครับมีผลไม้เสริมล้างปากพวกสับปะรดนะครับมะม่วงสุก เงาะนะครับแตงโม
วันนี้เอ็มยัดจะมากินบุฟเฟ่ทุเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบแรกวันแรกที่เซ็นทรัลเวิลด์จะเป็นยังไงไปติดตามกันในคลิปนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับเอ็มนะครับเอ็มยัดนัดกินเที่ยววันนี้เสียงดังนิดนึงนะครับ วันนี้แม่อูกับพ่อเอ็มมาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับวันนี้เรามากินบุฟเฟ่ทุเรียนนะเราจองผ่านทางจิ้นทับซึ่งมันเป็นแบบฟ้าผ่ามาก อันนี้คือรอบแรกนะครับของ ของปีนี้เลยนะรอบแรกวันแรกเลยนะคือวันนี้วันที่สิบนะครับคนก็ค่อนข้างเยอะนะแต่เราจองพิเศษมากเราจองในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งนะครับก็ตก หัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองนะคือคือคุ้มมากราคานี้ก็เลยจองมานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ทุเรียนที่นี่เป็นยังไงมีอะไรให้กินบ้างนะครับแต่เขาก็จะปอกไว้ให้เลยนะไม่ต้องมารอเสียเวลานะครับ ให้เราได้เลือกหยิบเอา นี่ครับแล้วก็หยิบได้เลยนะเดี๋ยวเพิ่มขอหยิบทุเรียนก่อนนะครับผม ในส่วนของที่โต๊ะเขาก็จะมีทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกแล้วก็จานแล้วก็ถุงมือบริการแล้วก็น้ำเปล่านะครับก็ถือว่าเตรียมความพร้อมมาค่อนข้างดีในปีนี้นะครับแม้ว่าราคาจะเพิ่มกว่าเดิมนะครับ ว้าววันนี้น้องเชเบตมาด้วยนะครับ
ข้าวน้
อ้าวแม่อุอันนี้ภูนี้ใหญ่สุดนะครับแล้วเนื้อดีด้วยนะ เนื้อค่อนข้างกรอบนอกนุ่มในนะครับ โอ้ love เวอร์มากโอ้ โอ้ยใหญ่ใหญ่เที่ยวกับหน้าสิ โอ้ โหนี่มันภูใหญ่มากเลยนะถ้าภูเนี้ยแม่อุว่าภูเนี้ยภูเดียวราคาเท่าไหร่ ต้องมีสามร้อยแล้วนะแล้ววันนี้เรากินอ่ะหัวนึงอ่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ำอ่า
แล้วก็กินได้ไม่อั้นนะครับพ่อเอ็มก็จัดมาเต็มโต๊ะแล้วสามารถเดินไปเอาได้เรื่อยๆนะตอนนี้คนก็เริ่มแบบ คนก็เริ่มแบบช้าแล้วใช่ไหม
อร่อยมาก เนื้อดีมาก
กินหมดหรือเปล่า แม่อูแกะแล้วแหวกกลางให้ดูดีกว่าให้ดูเม็ดดีกว่าอ่ะลองแหวกกลางให้ดูหน่อย ครับดูทุเรียนของเซ็นทรัลเวิลด์อันนี้วันแรกนะครับแล้วก็ เขาจัดแค่วันที่สิบถึงวันที่สิบห้าเท่านั้นนะครับ ก็แค่ห้าวันนะเพื่อนๆห้าหกวันนะครับ
นี่ คือแบบว่าหอมมากดูดูดู
ว้าวเหลืองมาก
เออ
นี่แล้วก็มีมะม่วงเดี๋ยวมีของตรงเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับว่ามีอะไรเดี๋ยวขอจัดการทุเรียนตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับเพราะเอามาค่อนข้างเยอะมากในงานก็จะมีไอติมทุเรียนด้วยนะครับนี่
อ่ะเชเบต
ตักกันสดๆเลยนะครับ ก็มีให้บริการหลายอย่างนะครับอันนี้แกงบวชใช่ไหมครับนี่แกงบวชใส่มะพร้าวนะครับผมแล้วก็นี่ ก็จะมีบริการข้าวเหนียวทุเรียนนี่เป็นภูเลยนะครับ นี่สวยๆเลยแล้วก็ลาซานญ่าทุเรียนนะครับ แล้วก็จะมีผลไม้เสริมล้างปากพวกสับปะรดนะครับมะม่วงสุก เงาะนะครับแตงโมนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอนทองนะครับที่คัดมาแล้วพอสมควรเลยนะครับผม นี่บรรยากาศภายในงานของปีนี้นะครับผมซึ่งราคาก็อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าจองผ่านฮังกี้ฮับนะครับแต่ถ้าไม่ได้จองผ่านฮังกี้ฮับมาซื้อหน้างานก็จะราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับแต่วันนี้พ่อเอ็มโชคดีมากที่มา fast sale เพราะติดตามฮังกี้ฮับนะครับก็เลยได้ราคาหนึ่งแถมหนึ่งมาในราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้ถึงสองคนเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับน้องเชเบตสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับก็ไม่เสียเงินนะครับสามารถเข้ามานั่งทานด้วยกันได้นะครับสำหรับเด็กที่ส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะเดี๋ยวขอตัวไปเอาทุเรียนเพิ่มแล้วก็ไปทานที่โต๊ะต่อนะครับนี่บรรยากาศในงานก็จะไม่อึดอัดเหมือนปีที่แล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องกั้นแบบโควิดเหมือนปีที่แล้วนะครับเซ็นทรัลเวิลด์นี่เขาจัดมาประมาณสี่ปีแล้วครับแล้วก็เว้นไปช่วงที่มันมีโควิดนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็กลับมาเปิดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ เป็นไง ฟินมากเลย เนื้อทุเรียนส่วนใหญ่นะครับมันก็จะแบ่งประเภทเป็นห่ามนะครับแล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะครับแล้วก็เป็นครีมมี่นะครับและที่คนไม่อยากกินเลยก็คือปลาร้านะครับที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมแล้วก็ครีมมี่ใช่ไหมครับนี่ ทำห่ามไม่ค่อยมีนะครับนี่ดู อร่อยครับอันนี้เนื้อก็กรอบนอกนุ่มในเหมือนกันนะครับผม แล้วส่วนเนื้อไก่ฉีกเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างเนื้อที่ห่ามกับเนื้อที่กรอบนอกนุ่มในนะครับ ซึ่งหาทานยากเหมือนกัน โอเคไหม ปีนี้ก็เป็นที่ที่น่าจะเป็นที่ที่สามที่เราไปกินบุฟเฟ่ต์ทุเรียนแล้วนะปีนี้เราไม่ได้ไปใบหยกนะครับผมเพราะว่าราคาก็เขาเป็นคุณภาพจริงเนาะปีแล้วเราไปมา ทุเรียนเขาแบบคัดเลยเนาะของใบหยกอะแบบภูสวยมากที่นี่ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับผม เล็กๆอย่างนี้ใครว่าไม่อร่อยนะให้แม่อูชิม
ก็จะหยิบอยู่แล้ว
เอออย่าเพิ่งอิ่มสิ อ่ะ นี่ถัดไป
น่ารัก
แหวกได้ไหมแหวกได้ไหม
เขาให้นี้มา
เออ ยัดครับ เล็กๆอย่างนี้อร่อยไหม จริงๆเห็นอูกินเอ็มก็มีความสุขแล้วนะครับนี่ไม่ต้องกินเลยถ่ายคลิปให้อย่างเดียว น้องเชเบตก็เล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลยเนี่ย แล้วข้างข้างในงานไม่ร้อนนะแม่อูวันนี้บวกกับวัน
เย็นพัดลมแบบทั่วถึง
พัดลมทั่วถึงแล้วก็บวกกับวันนี้ก็ค่อนข้างจะแบบ อากาศฝนตกด้วยเนาะวันนี้ พายุฤดูร้อนเข้าแล้วนะครับผม ให้ดูทุเรียนกันอีกทีนะครับผมดูภูดิ ใหญ่เท่ามือเอ็มเลยนะครับเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้หมดแล้วดูว่าเราจะไปเอาต่อไหวหรือเปล่านะครับ คุ้มเกินคุ้มเลยนะห้าเก้าเก้านะครับเพื่อนๆถ้ามีโอกาสเข้าไปติดตามในแอป Hungry Hub ได้นะครับผมคุ้มแน่นอนนะครับผม เนื้อห่ำห่ำ อร่อยหวานมาก ทุเรียนที่เนี่ยไม่ไม่เปรี้ยวไม่บ่มไม่ขมเลย ฟิน เขาว่าส่วนที่อร่อยที่สุดต้องคู่กับคนที่อร่อยที่สุดนี่ตรงนี้เลย อ้าม กัดไปเยอะๆ อืม ดูดิ โอ้ฟินมากเลยขอกินต่อนะ แล้ว เม็ดใหญ่มาก
น่ากิน
ยั่วไป มาเถอะเหลือแค่ห้าวันเยี่ยม สดสด คาภู เอามาแหวกเองเลย
ใหญ่กว่ามือพ่อเอ็มอ่ะ
อันนี้เนื้อห่ำ
ใหญ่กว่ามือเอ็มอีกอ่ะ โอ้ใหญ่กว่าหน้า เฮ้ย
มามาดูเนื้อกัน
ดีไหมลูกนี้ดีไหม
ตรงนี้มีร่องแหวกให้แหวก
เละไหม ว้าว
ดู นี่เหมือนเส้นไก่เลยนะ
อร่อยไหมลูกนี้
ย่อย เม็ดแซ่บมาก
เม็ดเล็กมาก
โต๊ะไหนที่ขยะยกมือได้เลยนะครับ
เหมือนไก่ฉีกเลยอ่ะ
ใช่อันเนี้ยมันอยู่ระหว่างหามกับกรอบนอกนุ่มใน
เหรอ
ซึ่งรสชาติดี มันไม่หวานแบบเปรี้ยวลองไหม หามมากอันนี้หามใครชอบกินหามก็มีเนื้อหามหาม ดูเลย ไม่อร่อย
อร่อยไหม
ไม่อร่อยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันหามเกินขนาด ต่อให้ภูเดียวกันแต่คนละเม็ดคนละส่วนรสชาติก็ไม่เหมือนกัน
เหรอ
ใช่ปะอันเนี้ยอันนี้มันมันเลย หามเกิน ลองชิมดิ
อืม
เห็นไหม
มันจะแข็งแข็งเนาะ
เม็ดเดียวกันเม็ดเดียวกันแต่คนละส่วนก็แบบรสชาติต่างกันนะทุเรียนแปลกมาก
อืมอันนี้ไม่อร่อยเลยอ่ะกินไม่ได้เลย
ไม่อร่อย
แล้วเราต้องกินให้หมดใช่ไหม
ช้อนมา เดี๋ยวให้แม่อูยัดสดๆเลย เอายัดเลย เอาตรงๆ
อร่อย
หวานหวานไหม
ไม่หวานแล้วก็แบบรสชาติไม่ได้แบบจัด เท่าไหร่แต่ว่ารสชาติดี
นวลนวล
ไม่หวานจนเกินไป
ไม่หวานเกินไป
กินแล้วมันแล้วก็ละมุนดี
ละมุนดีโอเค ขออีกสักภูไปจะได้ไม่เสียชื่อ ไม่ได้เอาถุงมือมาเปล่า จิ้มให้หน่อยดิเลือกให้หน่อย แม่โอ้แม่โอ้ ลองจิ้มอันนี้ดิ กดลงนิดนึง
หน่อยนึง
นี่
ละ
เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับใส่ถุงมือลองลองลองแค่นี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไข่จุ่มเดียวอ่ะบางทีแบบว่ามันจะดูแข็งมันมันมันแข็งอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมันจับโ
ได้ นี่
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ฟมอย่างเงี้ยเราได้
กรอบนอกนุ่มใน
ของนอกรูปในใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพี่เขาเรียกให้เลยครับตอนนี้ก็เริ่มซาละ
อันทีนี้ได้ครับอันนี้ได้
โอ้ได้
อันนี้ได้
อ่า
ได้ได้อ่าหยิบเลยขอบคุณครับ
นะคะ
แต่ถ้าเกิดทุเรียนจะเอาหวานนะครับ แนะนำว่าให้เป็นเม็ดเล็กเล็กครับจะหวานกว่าเล็กจะหวาน
อ๋อถ้าเล็กๆจะหวานอ่าอันนี้ไปลองด้วย ขอบคุณครับนี่มีพนักงานคอยแนะนำให้ด้วยนะครับพี่ๆเขาใจดีมากนะครับมาที่นี่นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเสิร์ฟไม่ทันปอกไม่ทันนะครับเขาปอกไว้แล้วแล้วก็ใส่ในอุณหภูมิที่กำลังกินนะครับไม่ได้เย็นจนเกินไปนะครับผมรับประทานให้อร่อยนะครับกินให้พอดีกินให้มีความสุขนะครับก็
ค่ะ
ขอบคุณที่มาดูช่องเอ็มยัดนักกินเที่ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นภูท้ายๆแล้วนะครับผมนี่ก็มารีวิวให้ใครชอบ ช่องเราก็เป็นกำลังใจให้เราโดยการกดไลค์นะครับกดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมนี่ สองภูสุดท้ายเรามายัดช่วยกันนะโอเคไหม <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับไปออกกำลังกายนะครับผมช่วงนี้ก็ ต้องหันมาออกกำลังกายแล้วนะครับเพราะตั้งแต่ช่วงนี้กินเยอะมากยัดไปเยอะมากนะ นี่มีนาฬิกาออกกำลังกายด้วยซื้อมาใหม่ อ่ะ ไหนโชว์หน่อยสิโอ้ ยงอแงจังเลยงอแงจังเลยคนเนี้ย งอแงจังเลย โอ้ยตรงนี้อร่อยตรงนี้อร่อย ยัดครับ อ๋อกินเก่งเป็นบ้าเลยคนอะไรเนี่ยอร่อยไหม อร่อย
อย่างเงี้ยเอ็มชอบ
เหรอป้อนหน่อย อืม กรอบนอกนุ่มในอร่อย
อร่อยไหม
หวานแบบนวลๆ
นี่พ่อเอ็มเอ็ม
ว้าวเล็กๆก็กินอร่อยนะครับผม ไปโชว์เม็ดใหญ่หน่อย ภูใหญ่ภูใหญ่
ผู้ใหญ่นะคะ
โอ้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  โอ้อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยแหวกมาเลยหนูกินเอง แหวกโชว์กล้องไปเลยครับ โอ้ โอ้โห ว้าว ช่วยกันกินนะครับโอเคตอนนี้เวลาก็เหลือมาสิบนาทีสุดท้ายนะครับพอหมดเวลาเขาก็จะหยุดเสิร์ฟทุกอย่างทันทีนะฮะแล้วก็ แค่นี้แหละพอแล้ววันนี้คุ้มแล้วกินแค่พออร่อยนะครับอันนี้ขนาด
หอมปากหอมคอ
อันนี้อันนี้ของปากของคอนี้ถ้าตีเป็นเงินนี้ก็น่าจะประมาณ น่าจะพันกว่าบาทสองพันได้นะครับเราไปซื้อกินนะครับก็คุ้มนะครับบุฟเฟ่ต์ทุเรียนนะไปซื้อกินแล้วรู้สึกทำใจไม่ได้ก็เลยต้องมาแนวนี้นะ
ใช่ใช่
เขาจะติด อันนี้ให้เรานะครับ เขาติดสายให้เราแล้วตอนออกเขาก็ต้องแกะนะครับ ครับผม กันแบบคนมาวนซ้ำอีกรอบนะครับผมขอบคุณครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับอิ่มไปอีกหนึ่งมื้อวันนี้ก็คงต้องงดข้าวอีกตามเคยแล้วก็ต้องไปออกกำลังกาย
อิ่มมาก
ให้เผาผลาญแคลอรี่นะครับเป็นไงวันนี้ประทับใจไหมครับ
ประทับใจนะคะโอเครักกับราคาราคาห้าเก้าเก้าหนึ่งแถมหนึ่งอย่างเงี้ยโอเคมากเลย
ใช่ใช่ฮังกี้ฮับแบบจัดได้จุใจมากนะครับผม
แล้วเราก็ไม่ได้กินแบบว่าอิ่มมากจนแบบ
ใช่เราเรากินแบบพอดีพอดีนะ
พุงแตกอะไรอย่างเงี้ย
พอดีพอดีของเราคนอื่นเขาบอกว่าคุ้มมากนะแมวรู้ไหม
แต่ไม่รู้เราออกก่อนเพื่อนเลย
เออวันนี้ยัดไปประมาณ ภูใหญ่ภูเล็กรวมๆกันก็น่าจะประมาณสิบภูอะถือว่าไม่เยอะนะ
เหมือน อ่ะไป ไปรอบแรกอ่ะเอ็มหยิบกี่กี่จาน
รอบแรกหยิบสองอูหยิบสามเนาะแล้วรอบหลังก็หยิบมา
ใช่แล้วก็รอบรอบที่สองเราหยิบแค่สองรอบเองนะ
เอ อ
รอบแรก
ก็อย่างที่เห็นในคลิปแหละใช่ไหม
ใช่เอามานิดเดียวเอง
ก็ประทับใจนะครับราคานี้ถ้า
กินไม่เยอะ
ถ้าใครยังสนใจกำลังหาอยู่ว่าจะทานบุฟเฟ่ต์ทุเรียนที่ไหนก็แนะนำที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับจัดแค่ไม่กี่วันนะครับผมก็มาแวะเวียนกันได้เป็นทุเรียนที่ค่อนข้างคุณภาพดีแล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานครับหนึ่งชั่ว่โมง
ใช เขาแกะรอเลยอะเนาะ
กินอิ่มจุใจแน่นอนใช่แล้วก็
แกะรอพร้อมเสิร์ฟ
เนื้อสามารถสัมผัสสามารถเลือกได้หรือให้เขาแนะนำให้ได้หมดเลยนะครับผม
ใช่ แล้วก็บนโต๊ะก็มีทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งน้ำเตรียมรอไว้เรียบร้อยเลยแล้วก็ถุงมือ
ใช่ มีอะไรบริการให้หมดเลยใช่ ใช่
สะดวกมากในการกิน
สะดวกเลย โอเคนะสำหรับคลิปนี้เอ็มยัดนักกินเที่ยวถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ให้เราหน่อยนะจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปในต่อๆไปด้วยนะครับแม้เราจะน้ำหนักขึ้นแค่ไหนเราก็จะไม่หยุดทำนะครับผมน้องเชเบตไปเราไปหาอะไรกินข้างในนะครับเดี๋ยวขอตัวพาเจ้าตัวเล็กเนี่ยไปหาข้าวกินก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบา
ใช่ บ๊ายบาย
ยเราจะไปกินไปเที่ยวไหนต่อก็อย่าลืมฝากติดตามไปด้วยนะครับ
แต่